จ้าเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan คือเก่าจ้า มื้อนี้สิพามาย้ายกระถาง ต้นอันนี้แม่จ้า ขอโทษจ้า Orthwanwaan บ่ฮู้ว่าเลาชื่ออิหยัง กระถางตัวนี้มันน้อยสำหรับเลานะจ้ะ ก็เลยจะเปลี่ยนกระถางใหญ่ให้เลาจ้ะ ลองเบิ่งว่าเลาจะออกบ่ เพราะว่ารากเลารู้สึกว่าแน่น กระถางนี้แน่นแฮงจ้ะเพื่อนๆค่ะ มา ออกมาเถอะ ออกมา ข้อยสิเปลี่ยนให้ บ่ซั้น หน้าหนาวมาหมู่เจ้าก็พากันตายซุปีแหม แน่เพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ นี่เลย จิ้ว ฮากเพิ่นไหมค่ะเพื่อนๆ เลิศพี่น้องแมว เลิศ บอกเลยว่าเลิศพี่น้อง ผู้ เอากระถางเดียวก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าคันสองกระถางเธอสิบ่มีหมู่ คันเธอบ่มีหมู่เธอก็สิผัดสิกั้นใจอีกแล้ว โอ้ย กุ้มใจเอาโลดพี่น้องเอ้ย ปกติ Orthwanwaan ปลูกหยังบ่ค่อยได้เด้ แต่ว่าแปลกจ้ะเพื่อนๆ ปีนี้กะเลาบ่กั้นใจตายก่อน ไคแน่ <laughs> พอบ่ล่ะ ขี้ดินนี่ พอบ่ เธอคือเอนจั่งซั้น ไปเอาดินมาจากถุงก่อนเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan บ่ฮู้ดอกจ้ะว่าเป็นอิหยัง แต่ว่าเห็นใบแล้วด่างเด้เพื่อนๆค่ะ อันนี้บ่ที่เพิ่นบอกว่าใบด่าง <laughs> เนี่ย มีราคานะเนี่ย เพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้ากับ Orthwanwaan คันไปซื้อมา คันยามหนาวเราก็ทิ้งใบจั่งซี้นะจ้ะ บัดนี้ก็ โอ้ย หลายเด้ ต้นไม้ที่ Orthwanwaan เก็บทิ้งยามหน้าหนาวอะ เพราะว่าพอเราทิ้งใบปุ๊บ เราก็คิดว่าเราตายเนาะจ้ะเนาะ ก็ทิ้งกระถางทิ้งหยังซี้นะ แต่บัดนี้กระถางนี้หั้น จักคือจั่งใดปีกายแหม เอาวางไว้ข้างล่าง แล้วก็รดน้ำเป็นบางคราว ว้า หน้าร้อนปีนี้ลาวแตกใบออกมาให้เห็นแหม ว้าย ดีใจแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่เคยคิดว่าลาวจะคืนมาน่ะแหม ค่ะ จ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นไม้ Orthwanwaan กะใบด่างเบิดซุใบอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆ ค่ะ กะสิเอาลาวไปหาหมู่จ้ะ แต่ว่าต้นนี้ลาวบ่มีหมู่ค่ะ ลาวต้นเดียวค่ะ เหมือนน้องขมิ้น น้องขมิ้นก็ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว ต้นเดียวค่ะ น้องผู้นี้ก็ผู้เดียวค่ะ แต่ว่าน้องสตางค์หลายอยู่ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกระถางให้น้องสตางค์ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจมาให้ จนฮอดคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ